ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง PANKUNG นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวชุด อะไรวะผมลืมแป๊บนึง รีวิวชุดนี้ครับผม อิมฟิเลียมาลิคานะครับผมเป็นแบบช่วงในแบบอินเดียอะไรเงี้ยครับแบบ นาจ้านาจ้าอะไรเงี้ยครับ <laughs> แบบออกแนวถ้าแบบอินเดียอะไรเงี้ยแบบ นาจ้านาจ้า เราจะมารีวิวชุดนี้ให้ดูนะครับสวยนะ เอาว่าผมว่าสวยนะครับดู ดูอะไรหลายๆอย่าง เขาสวย แบบแนวแบบสายแบบคนที่ไม่ใช่สายเติมนะครับแบบ จัดได้นะครับ ผมสุ่มกี่ครั้งนะ ผมมีตังอยู่หมื่นเจ็ดแล้วก็บัตรฟรีผมมีอยู่สามสามสิบใบ สามสิบใบแรกผมไม่ได้อะไรเลยครับเกลือ ตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณ แปดประมาณหมื่นกว่าหมื่นหมื่นกว่าบาทได้เลยครับ กับชุดนี้ คนว่าสวยไหมผมว่างะผมก็ว่าสวยอยู่นะครับผมว่าใช้ได้เลยชุด ไม่ใช่สายเติมครับเป็นสายฟรีอะไรเงี้ย หรือมาลงแรงซีซีอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอเพื่อนกันก่อนนะครับ เราก็จะไม่ต้องรอแล้วครับเราก็จะไปเลยนะครับ จัดไป กับชุดอินเดียนาจ้านาจ้า เย้คน เย้ มาเลยกับชุดอินเดียนาจ้า ไม่ได้ไปชุดทะเลเลยครับทุกคน มันดีมันดี เราเราจะไม่รีบดันนะอุ๊ย ป๊อปป๊อปเราก็เป็นสไตล์เทป คูโน่ คูโน่
First blood.
คูโน่ไปไหน ป๊อปหลบ อีหัวแตกหัวแตกไปดิ รอมยาก่อนนะครับทุกคน ทำคลิปอยู่ เฮ้ยเพื่อนเอ้ย เราต้องไปช่วยเพื่อนเราต้องรีบไปช่วยเพื่อน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เราต้องรีบช่วยเพื่อนเอ้ยอืมอุ้ยมาแล้วเห็นแล้ว เราต้องปั๊มยาให้เต็มก่อนนะ สามสอง เราไม่หวั่นสามสองเราไม่หวั่นนะทุกคน เราจะไม่หวั่นนะ มันอยู่บนหลังคา มันอยู่บนหลังคาหนึ่งนะนี่ หัวแตกอีกหนึ่งหัวแตกอีกหนึ่งครับ มาดี ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย แตกครับ เอายา ปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อนนะครับ มันชุบไปแล้วเหรอ ผมใส่ยิงเข้าหัวทุกคน ชุบกันไวเกิน ขอให้มึงออกมา มา เจอโดนลุมของ ผมโดนลอยหลังทุกคนโอ้โหโดนลอยหลัง ทุกคนผมโดนลอยหลังอะครับโอ้โหผมกำลังจะเก็บสี่อะโอ้ ได้แค่สองคิวไม่เป็นไร เอาหน่อยดิเพื่อนเอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เชิด กับเจ้าหญิงอินเดีย แดนพลาตะนะครับผม แดนพลาตะ โกกิ้วสลิวกิ้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยทุกคนอยู่ไหนครับ มาให้ผมคิวหน่อย โอ้โห ใจเย็นนะเพื่อน ทุกคนเฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อน เพื่อน เฮ้ยผมโดนลูกซองยิง ผมตายอีกแล้ว นู่เพื่อนกระโดน เพื่อนยิงโป้งโป้ง เอ้า เพื่อน วันนี้เพื่อนเจอ <laughs> อ้าวสองศูนย์ไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะเอาจริงคนดู ผมจะไม่ยอมแพ้ อันนี้ผมจะไม่ยอมแพ้เลยนะ ผมเอาจริงแล้ว พลังของเจ้าหญิง มาราตะอินเดีย ไป ผมแล้วผมมีพลังแล้วผมได้พลังมาแล้วทุกคน ผมล้มอีกแล้วโอ้โห โถ่เอ้ยอย่าอย่าอย่า ลงมาเพื่อนลงมา
First blood.
ลงมาช่วยหน่อย ผมไม่ทันได้เล่นเลยทุกคนผมตายอีกแล้วโอ้โหจบแล้ว ผมสาวิ่งไปดีๆอ่ะ ผมตายอีกแล้ว เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เพื่อน skill ไม่ครบ นี่นี่ดูเพื่อนผม โอ้ เพื่อนมันเจ็บแล้วเพื่อนมันระวังมันขึ้นมานะเพื่อน มีระเบิดสอยมันไหม มีระเบิดสอยมันสักดอกไหมเพื่อน สวยเอามาคืนบ้างพวกนี้ ยิงมันเพื่อนยิง สวย อีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนเอ่ย อยู่หลังกล้องระวังนะ หลังกล้องหลังกล้อง
Double kill.
สวย มาแล้วผมไม่ได้ยิงเลยครับ จบแล้ว ผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เออเราอย่าไปยอมแพ้ดิ เออ เรายังมีหวังนะใช่ไหม <laughs> เจ้าหญิง ไปไปเอาไปเอาไป สองหนึ่งสองหนึ่ง ผมผมจะเล่นรีบดีไหมวะทุกคน ไม่เอาเล่นตอนเพื่อนดีกว่า นู่ เพื่อนล้มแล้ว ลงกันหมดเลยเหรอวะ
First blood.
อ๋อทำไมกระโดดไม่ได้ อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบตาย เชด ตัวไหนมันยิง
Double kill.
ตัวไหนมันยิงนะตัวไหนมันยิง มาดีมาดี มาดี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  มาดี คิว คิวไง เฮ้ย มาถึง เอา อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ มาทุกคนมา เอาเลยนะ อยู่เท่าไหร่วะ สองก่อน ลงไปดิ ลงไปดิ มาโง่ สวย สวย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 สามสองแล้ว สามสองแล้วทุกคน เล่นปืนอะไรดีวะ เล่นปืนนี้ดีกว่าเนาะ คืนนี้เราจะอยู่กับอาลาดิน เราจะมาเต้นลาบัม เอ้ยไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไปสุดท้ายแล้วเราต้องชนะ เราจะใช้ระเบิดสูตรมาต้องวิ่งมาตรงนี้ กับ ตรงนี้ เชื่อผม ปุ้ง หัวเตะไปดิ มาดิ มาดิ ช็อตนี้ ช็อตนี้ว่าไง ไปบยา ยาแค่นี้ก็เสียวได้ ว่าจะกินอยู่ ใช่กัน มาอยู่ข้างบน มาอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน มาอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน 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 สุดระเบิด โดนสุดระเบิดไป ตุ้มตุ้ม <coughs> อยู่ไหนเอ่ย ไหนวะ เฮ้ย ลาด มีคนลาด เอ้ย เอ้ย โอ้โห โดนข้างๆยิง ใส่ยิงเข้าหัวแล้ว
แต่งตัวคืองง
เพื่อน ช่วยเราหน่อยเพื่อน ตัวเดียว สวย ก็ชิวๆครับ ทุกคนรีวิวกับชุดนี้ครับ ไปหาสุ่มกันได้นะครับ ดูไปหาสุ่มกันได้นะครับผม นี่เราก็จะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ เพราะเราโดนเรายิงเข้าหัวตั้งหลายทีแล้วนะครับ มันไม่ตายอ่ะ ได้ห้าคิวมาวันนี้ ชิวๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า